มหาพีระมิดแห่งกีซา สวนลอยแห่งกรุงบาบิโลน เทวรูปสุดที่โอลิมเปีย วิหารแห่งอาร์ทิมิส สุสานแห่งฮาลิคานัสเซต มหารูปแห่งโรส และประภาคารแห่งอเล็กซานเดรีย นี่คือเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกโบราณที่เป็นผลงานการรังสรรค์จากฝีมือของมนุษย์ในอดีต แต่เราจะพาคุณไปพบกับสิ่งมหัศจรรย์ที่เก่าแก่กว่านั้น ซึ่งเป็นผลงานการสร้างสรรค์จากพลังอันยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ ในอาณาเขตอันกว้างใหญ่ของดวงอาทิตย์ ขอเชิญพบกับเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์แห่งระบบสุริยะ ระบบสุริยะคือระบบดวงดาวที่มีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของแรงโน้มถ่วง และมีดาวเคราะห์แปดดวงกับวัตถุอื่นๆโคจรรอบดวงอาทิตย์ ในเขตแดนอันกว้างใหญ่ของระบบสุริยะที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านกิโลเมตร มีสิ่งมหัศจรรย์ซุกซ่อนอยู่มากมาย ซึ่งเราได้คัดเลือกมานำเสนอเจ็ดอย่าง โดยเรียงเป็นอันดับดังนี้ อันดับที่เจ็ดภูเขาไฟโอลิมปัส โอลิมปัสเป็นภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ ซึ่งตั้งอยู่บนดาวอังคาร มันมีเส้นผ่านศูนย์กลางของฐาน ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตร และมีความสูง ยี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งสูงกว่าความสูงเหนือระดับน้ำทะเลของภูเขาเอเวอเรสต์ถึงสองเท่าครึ่ง แต่เพราะมีฐานกว้างมาก ความชันจึงน้อย ถ้าคุณปีนขึ้นไปบนภูเขาไฟโอลิมปัส คุณอาจแทบไม่รู้สึกว่ากำลังปีนขึ้นเนินเลย ความกว้างของฐานเกิดจากการทับถมกันของลาวาหลอมเหลว ซ้ำแล้วซ้ำเล่านานนับพันล้านปี โดยองค์การศึกษาดาวอังคารแห่งทวีปยุโรปพบว่าลาวาบางชั้นมีอายุย้อนไปไกลถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปี แต่ลาวาชั้นล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อ สอง ล้านปีนี้เอง ซึ่งถ้าเทียบตามสเกลเวลาทางดาราศาสตร์ ถือว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นไม่นาน และโอลิมปัสก็เป็นภูเขาไฟที่อายุน้อยที่สุดบนดาวอังคาร ดังนั้นภูเขาไฟยักษ์ลูกนี้อาจระเบิดลาวาออกมาอีกครั้งในอนาคตอันใกล้ก็เป็นได้ ถ้าหากมันระเบิดขึ้นจริง จะมีผลกระทบอย่างไรต่อโลก เราก็ต้องคอยดูกัน อันดับที่ หก วงแหวนดาวเสาร์ วงแหวนของดาวเสาร์เป็นวงแหวนที่ใหญ่และสวยงามที่สุดในระบบสุริยะ ซึ่งประกอบด้วยอนุภาคของฝุ่นผง ก้อนหิน และน้ำแข็งที่มีขนาดตั้งแต่ไม่กี่ไมโครเมตรไปจนถึงหลายเมตร สสารจำนวนมหาศาลเหล่านี้โคจรรอบดาวเสาร์และสะท้อนแสงทำให้ดาวเสาร์สุกสว่าง วงแหวนนี้มีด้วยกันเจ็ดแถบหลัก และยังมีแถบย่อยๆอีกนับพัน ประมาณกันว่าก้อนน้ำแข็งและฝุ่นผงที่อยู่ในวงแหวนทุกแถบ รวมกันมีน้ำหนักราว สามสิบห้าพันล้านพันล้านตัน หรือคิดเป็น ยี่สิบหก ล้านเท่าของปริมาณน้ำทั้งหมดบนโลกของเรา นักวิทยาศาสตร์ยังไม่ทราบต้นตอการกำเนิดของวงแหวนดาวเสาร์อย่างถ่องแท้ มันอาจเคยเป็นดวงจันทร์หรือดาวหางมาก่อน แต่เข้าใกล้ดาวเสาร์มากเกินไปจนแตกสลายเป็นเศษเล็กเศษน้อยด้วยสนามแรงโน้มถ่วงของดาวเสาร์ หรือไม่มันก็อาจเป็นสสารที่ไม่มีโอกาสประกอบเป็นดวงจันทร์ตั้งแต่แรก เพราะถูกกระทำจากแรงเหวี่ยงตัวเองของดาวเสาร์ สิ่งที่น่าสนใจคือ นอกจากน้ำแข็งและฝุ่นผงต่างๆแล้ว ยังมีดวงจันทร์ที่ฝังตัวอยู่ในแถบวงแหวนอีกด้วย ซึ่งมีมากถึง หกสิบสอง ดวง วงแหวนสวยงามของดาวเสาร์ไม่ได้มีรูปร่างแบนเรียบอย่างที่เราเห็นกันไกลๆ แต่มีหนามงอกออกมามากมายเหมือนสันเขา สาเหตุของสันเขาเหล่านี้เกิดจากแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์ที่ฝังตัวในแถบวงแหวน แรงดึงดูดจากดวงจันทร์ทำให้วัตถุเล็กๆกวาดมารวมกัน และก่อเป็นรูปร่างที่ผิดเพี้ยนไป อันดับที่ ห้า พื้นผิวดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์คือดาวฤกษ์ที่เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ และเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญที่สุดของดาวเคราะห์ทุกดวง มันเป็นลูกไฟพลาสมาขนาดมหึมา จึงไม่มีพื้นผิวที่เป็นของแข็งเหมือนโลก แต่พื้นผิวของดวงอาทิตย์เป็นมวลแก๊สที่มีความร้อนกว่า ห้าพัน องศาเซลเซียส พื้นผิวของดวงอาทิตย์เป็นสถานที่อันแสนโกลาหล มันเดือดพล่านและปะทุอยู่ตลอดเวลา แก๊สร้อนถูกพ่นออกจากด้านใน แผ่พลังงานออกมา พอเย็นตัวลงก็ตกลงไปใหม่ ทำให้เกิดส่วนโค้งของเปลวไฟขนาดยักษ์ที่มีความยาวหลายพันกิโลเมตร และมีมวลนับล้านตัน นอกจากนี้ดวงอาทิตย์ยังมีสนามแม่เหล็กที่มีอำนาจมหาศาล ซึ่งเชื่อมต่อกับจุดที่ปะทุบนพื้นผิวของดวงอาทิตย์ เมื่อแก๊สและพลาสมาเดือดพล่าน สนามแม่เหล็กอาจเกิดความปั่นป่วน ทำให้มวลสุริยะกว่าหมื่นล้านตัน ถูกพ่นออกมาด้วยความเร็วหลายล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่สี่ แถบดาวเคราะห์น้อย แถบดาวเคราะห์น้อยเป็นบริเวณที่อยู่ระหว่างวงโคจรของดาวอังคารกับดาวพฤหัสบดี ประกอบด้วยวัตถุรูปร่างไม่แน่นอนจำนวนมาก ซึ่งเป็นเศษซากของขยะอวกาศที่เหลือมาจากการก่อตัวของดาวเคราะห์ในยุคแรกเริ่มของระบบสุริยะ นานมาแล้วเราเคยคิดว่าอาจมีดาวเคราะห์ดวงใหม่เกิดขึ้นจากการรวมตัวของเศษซากพวกนี้ แต่ตอนนี้ทราบแล้วว่าไม่มีทางเกิดขึ้นได้ เพราะพวกมันถูกรบกวนจากแรงโน้มถ่วงมหาศาลของดาวพฤหัสทำให้มีพลังงานในการโคจรสูงเกินไป จนไม่อาจรวมตัวเป็นดาวเคราะห์ได้ นอกจากนี้พวกมันยังชนกันเองอย่างรุนแรง ทำให้ยิ่งแตกกระจายเข้าไปอีก แถบดาวเคราะห์น้อยมีความกว้างราว หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านกิโลเมตร ประกอบด้วยหินขนาดต่างๆ ตั้งแต่ขนาดเล็กเพียงไม่กี่ฟุตไปจนใหญ่มหึมาเท่าเมืองเมืองหนึ่ง ดาวเคราะห์น้อยส่วนใหญ่มีรูปทรงเหมือนมันฝรั่ง ยกเว้นก้อนที่ชื่อว่าซีริส ซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดด้วยเส้นผ่านศูนย์กลาง เก้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เพียงก้อนเดียวก็มีมวลถึงหนึ่งในสี่ของมวลทั้งหมดของแถบดาวเคราะห์น้อยแล้ว ความใหญ่ของซีริสทำให้มีมวลมากพอให้คงรูปเป็นทรงกลม และถูกจัดเป็นดาวเคราะห์แคระเช่นเดียวกับดาวพลูโต อันดับที่สาม จุดแดงใหญ่ บนดาวพฤหัสบดี ดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะมีจุดสีแดงเป็นวงขนาดใหญ่ ซึ่งก็คือพายุหมุนขนาดมโหฬารที่ก่อตัวและคงอยู่มานานนับร้อยปี มันมีเส้นผ่านศูนย์กลาง สี่หมื่น กิโลเมตร และใหญ่มากจนบรรจุโลกได้ถึง สิบสอง ดวง ด้วยความเร็วลมกว่า สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้เร็วกว่าพายุทอร์นาโดที่แรงที่สุดบนโลก ในขณะที่ทอร์นาโดจะสลายไปภายในไม่กี่สิบนาที หรืออย่างมากที่สุดก็ไม่เกิน สอง ชั่วโมง พายุยักษ์บนดาวพฤหัสกลับอยู่ได้นานไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย ปี สาเหตุที่เป็นสีแดง เพราะเมื่อมันหมุนเร็วขึ้น มันจะลากเอาสสารที่อยู่ต่ำกว่าขึ้นมา ซึ่งมีสารประกอบของกำมะถัน เมื่อทำปฏิกิริยากับแสงอาทิตย์ก็จะเกิดแสงสีแดงเรืองขึ้นมา จุดแดงใหญ่บนดาวพฤหัสจัดเป็นพายุที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ นักดาราศาสตร์กำลังเฝ้าติดตามว่ามันจะคงอยู่ไปอีกนาน หรือจะสลายตัวในเร็วๆนี้ อันดับที่สอง เอนเซลาดัส เอนเซลาดัส คือดวงจันทร์ที่ใหญ่เป็นอันดับหกของดาวเสาร์ พื้นผิวส่วนใหญ่ปกคลุมด้วยน้ำแข็งที่สะท้อนแสงอาทิตย์ ซึ่งนักดาราศาสตร์คาดว่าข้างใต้แผ่นน้ำแข็งอาจมีน้ำที่เป็นของเหลวซ่อนอยู่ บริเวณขั้วโลกใต้มีภูเขาไฟน้ำแข็งที่พ่นอนุภาคน้ำแข็งขนาดเล็กขึ้นสู่ท้องฟ้า ซึ่งบางส่วนตกกลับลงสู่พื้นผิวในรูปของหิมะ บางส่วนก็กระจายสู่อวกาศขึ้นไปเป็นส่วนหนึ่งของวงแหวนดาวเสาร์ เนื่องจากเอนเซลาดัสมีหลักฐานการปรากฏของน้ำ ดาวดวงนี้จึงเป็นสถานที่ที่น่าสนใจมากที่สุดแห่งหนึ่งในการค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลก โดยองค์การนาซาได้ประกาศว่าเอนเซลาดัสเป็นสถานที่นอกโลกที่เหมาะสมต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตมากที่สุดในระบบสุริยะ ข้างใต้พื้นน้ำแข็งของเอนเซลาดัสจะมีน้ำซ่อนอยู่มากน้อยเพียงใด และจะมีสารอินทรีย์ที่แสดงถึงโอกาสในการมีสิ่งมีชีวิตหรือไม่ ก็ต้องศึกษากันต่อไป อันดับที่หนึ่ง ดาวเคราะห์โลก โลกเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวในระบบสุริยะที่เพียบพร้อมที่สุดสำหรับสิ่งมีชีวิต เพราะมันอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ในระยะห่างที่พอเหมาะ ทำให้มีอุณหภูมิที่เหมาะสม บรรยากาศที่เหมาะสม และมีน้ำบนพื้นผิว ตลอดช่วงอายุ สี่พันห้าร้อย ล้านปีของโลก สิ่งมีชีวิตได้วิวัฒนาการอย่างต่อเนื่อง จนเกิดความหลากหลายทางชีวภาพที่น่าอัศจรรย์ นับตั้งแต่สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว จนถึงสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาอย่างมนุษย์ที่สามารถคิดค้นและพยายามทำความเข้าใจจักรวาลอย่างในปัจจุบัน โลกไม่เพียงเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวในระบบสุริยะที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เท่านั้น แต่ในตอนนี้มันยังเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวในจักรวาลที่เรารู้จักที่มีสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญา ดังนั้นโลกจึงไม่ใช่แค่สิ่งมหัศจรรย์แห่งระบบสุริยะ แต่มันยังเป็นสุดยอดสิ่งมหัศจรรย์แห่งจักรวาลอีกด้วย